ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีช่างภาพกลุ่มเล็กๆ ประกอบด้วยนักศึกษาและเจ้าหน้าที่บุคลากร ภายในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ซึ่งมีแนวความคิดว่าการถ่ายภาพเป็นงานศิลปะแขนงหนึ่ง ที่ทุกคนสามารถถ่ายทอดและสร้างสรรค์ได้ในบางโอกาสสถานที่ที่เราพบเห็นอยู่ในชีวิตประจำวัน นอกจากถ่ายทอดมุมมองผ่านเลนส์และแนวความคิด โดยสื่อสารออกมาเป็นภาพถ่ายแล้ว ยังสามารถเป็นงานศิลปะที่ดีและมีคุณค่า โดยจุดเริ่มต้นของนิทรรศการภาพถ่ายแสงศิลป์ถิ่นเรา ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์บรรณสารและการศึกษา มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และชมรมถ่ายภาพนครศรีธรรมราช ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงชิง ดอท คอม และภาคเอกชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน นิทรรศการภาพถ่ายแสงศิลป์ถิ่นเราครั้งที่หนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นการจัดแสดงภาพทิวทัศน์ สิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิต ภายในพื้นที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และอำเภอท่าศาลา ประกอบด้วยผลงานภาพถ่ายจำนวน ห้าสิบ ภาพจากสมาชิก สิบ คน ภายใต้โครงการ Healthy Workplace ของศูนย์บรรณสารและการศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ซึ่งในครั้งนี้ได้รับการตอบรับได้เป็นอย่างดี นิทรรศการภาพถ่ายแสงศิลป์ถิ่นเราครั้งที่สอง ชุด Seven Day in วลัยลักษณ์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีเจ้าหน้าที่บุคลากรและนักศึกษาเข้าร่วมโครงการเพิ่มมากขึ้น สาระสำคัญในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ได้มีการลงพื้นที่เพื่อบันทึกภาพพร้อมกับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการถ่ายภาพ ได้แนะนำและให้ความรู้ในด้านการถ่ายภาพแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ก่อนนำผลงานมาจัดแสดงและภายหลังจากนิทรรศการเสร็จลุล่วง ผู้จัดได้เล็งเห็นถึงความตั้งใจและศักยภาพ ในด้านทักษะการถ่ายภาพของนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ จึงผลักดันส่งเสริมให้มีการส่งภาพประกวดในเวทีระดับประเทศ ซึ่งได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี นักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศในระดับประเทศได้หลายรางวัล และสามารถก้าวเป็นช่างภาพในระดับอาชีพได้ นิทรรศการภาพถ่ายแสงศิลป์ถิ่นเราครั้งที่สาม ชุดที่นี่วลัยลักษณ์ เมื่อปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นช่วงเดือนแห่งการสถาปนาครบรอบ สิบหก ปีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ กิจกรรมครั้งนี้จึงกำหนดให้มีการบันทึกภาพภายในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ อย่างครอบคลุมและสมบูรณ์เป็นครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นภาพแลนด์สเคป สถาปัตยกรรม สิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิต การจัดกิจกรรมครั้งนี้ มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบ คน มีผลงานจัดแสดงนิทรรศการจำนวน แปดสิบ ภาพ นิทรรศการภาพถ่ายแสงศิลป์ถิ่นเราครั้งที่สี่ ชุดน้ำใต้น้ำตาน้ำใจ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดภัยพิบัติจากอุทกภัยครั้งใหญ่ นำมาซึ่งความเสียหายทั้งในชีวิตและทรัพย์สินอย่างประเมินค่าไม่ได้ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้สื่อมวลชน ประชาชนนอกพื้นที่ได้รับรู้ถึงสถานการณ์ภัยพิบัติในครั้งนี้ อาสาสมัครในพื้นที่และช่างภาพอาสาจากทั่วประเทศ จึงได้ลงพื้นที่เสี่ยงภัยเพื่อบันทึกภาพเหตุการณ์ความเสียหายจากภัยพิบัติธรรมชาติ และสื่อให้เห็นถึงความช่วยเหลือต่างๆ เพื่อเป็นสื่อบอกเล่าเรื่องราวซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงน้ำใจ ความสามัคคี เสียสละของบรรดาพลเมืองอาสาสมัครในพื้นที่ โดยอาศัยภาพถ่ายจากนิทรรศการชุดน้ำใต้น้ำตาน้ำใจ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ภาพ ที่จัดแสดงที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากกลุ่มสหบวกภาพ ภายใต้การนำของคุณจิรนันท์พิษปรีชา และการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ศูนย์การค้าสยามพารากอน ในการจัดทำและขนส่งนิทรรศการชุดน้ำใต้น้ำตาน้ำใจ ลงมาจัดแสดงที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ นอกจากผลงานของกลุ่มสหบวกภาพ ชุมชนคนถ่ายภาพ กลุ่มช่างภาพกรุงชิง และกลุ่มช่างภาพข่าวเครือข่ายเนชั่นกรุ๊ปแล้ว ยังเปิดโอกาสให้กลุ่มช่างภาพจากชมรมถ่ายภาพมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และบุคลากรที่สนใจ เข้าร่วมโครงการ โดยมีการลงพื้นที่บันทึกภาพความเสียหาย เพื่อนำผลงานมาจัดแสดง ซึ่งในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมแสดงผลงานทั้งสิ้น เจ็ดสิบ คน มีผลงานร่วมจัดแสดงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ภาพ ในครั้งนี้ยังได้รับความอนุเคราะห์จากคุณมนตรีพวงทอง สุดยอดแฟนพันธุ์แท้กล้องถ่ายรูป มาเป็นวิทยากรพิเศษ บรรยายและให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีดิจิตอลแก่ผู้ที่สนใจ นิทรรศการภาพถ่ายแสงศิลป์ถิ่นเราครั้งที่ ห้า ชุดความสุขบาทเลน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์และความสุขที่ได้รับจากการถ่ายภาพ และตระหนักถึงพลัง คุณค่า และความสำคัญของภาพถ่าย เมื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่นในด้านการกระตุ้นเตือนจิตสำนึกต่างๆแก่สังคม หรือการใช้ภาพถ่ายเพื่อรณรงค์ส่งเสริมในวาระต่างๆ ดังเช่นนิทรรศการภาพถ่ายชุดน้ำใต้น้ำตาน้ำใจในครั้งที่ผ่านมา โดยในครั้งนี้ ได้เปิดโอกาสให้นักเรียน นักศึกษา บุคลากร บุคคลภายนอกที่สนใจในด้านการถ่ายภาพ ได้มีส่วนร่วมในการนำผลงานมาจัดแสดง ซึ่งมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน แปดสิบหก คน และมีผลงานจัดแสดงนิทรรศการจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ภาพ และได้เชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ คุณจิรนันท์พิษปรีชา มาบรรยายพิเศษในวันเปิดนิทรรศการ เพื่อถ่ายทอดความรู้ มุมมองความคิด และประสบการณ์ในครั้งนี้ นิทรรศการภาพถ่ายแสงสินถิ่นเราครั้งที่ หก ชุดคน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นการถ่ายทอดมุมมองของคน ผ่านผลงานในการจัดแสดงนิทรรศการจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ภาพ จากสมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน เก้าสิบ คน โดยในครั้งนี้ได้เชิญวิทยากรผู้มากด้วยประสบการณ์ คุณอัดยอมใหญ่มาบรรยายพิเศษในงานด้วย จากจุดเริ่มต้นของช่างภาพกลุ่มเล็กๆ ซึ่งรวมตัวโดยนักศึกษาและบุคลากรที่ต้องการแบ่งปันประสบการณ์ให้แก่กัน ได้ก่อให้เกิดชุมชนที่มีบทบาทต่อการเรียนรู้ของนักศึกษา อาจารย์ บุคลากร และผู้ที่สนใจ ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆที่สำคัญต่อชุมชนคนถ่ายภาพ ก่อให้เกิดกลุ่มช่างภาพที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะนักศึกษา สามารถที่จะเรียนรู้กระบวนการทำงานโครงการ และสร้างสรรค์ผลงานภาพถ่าย จนคว้ารางวัลได้ในระดับประเทศ และก้าวสู่สายอาชีพอย่างสง่างาม นิทรรศการภาพถ่ายแสงสินถิ่นเรา ได้ก่อให้เกิดเครือข่ายการเรียนรู้ของชุมชนคนถ่ายภาพอย่างกว้างขวาง และมีคุณภาพตลอดมา